สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาอยู่ในโหมด rank นะครับผมนะวันนี้ก็จะมาสุ่มทีมเล่น rank ครั้งแรกสุ่มทีมแต่ผมไม่เปิดหูไม่เปิดไมค์นะครับเพราะกลัวมีเสียงแบบที่ไม่พึงประสงค์หลุดลอดเข้ามานะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับผมก็โดด นี่โดดเมืองนี้แล้วกันเพื่อนพาโดด
ไปที่คลังแสง
ผมจะปล่อยให้เพื่อนพาโดดนะสำหรับผมก็จะ
ได้ปืนแล้ว
ไล่เก็บของแล้วก็ ยิงอย่างเดียวผมจะไม่พูดไม่จา ไม่พูดไม่จากับเพื่อนเดี๋ยวเขาเปิดไมค์สดยิงอะไรวะไม่โดนสักทีอะไรประมาณนี้เนาะไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูของไปก่อนจังหวะนี้โอ้โหยังไม่มีตัวครับ แล้วผมก็ย้ายมาเก็บของอีกเมืองนึงโอ้ เจอปืนคู่ใจขอพี40เอาเก็บเสียงหายโอ้โหไม่ใช่แล้ว เมืองนี้เหมือนจะไม่มีตัวลงกับทีมผมเลยนะทีมผมก็แยกย้ายกันอยู่คนละฝั่งกันเลย ก็ตีสุ่มก็จะประมาณนี้นะถ้าใครแบบไม่อยาก ตุยคนเดียวก็หาทีมมาเล่นละกันนะครับผม ของก็ฟูครับเก็บคนเดียวชิวจัด ว้าว เดี๋ยวแวบเฮ้ยมีตัวหนึ่งนี่ไงล่วงไปสิเจอพาราฟอผม ล่วงไปหนึ่ง โอ้ยแล้วตอนนี้เหมือนเพื่อนจะโดน อีกฝั่งหนึ่งนะผมขออนุญาตไปช่วยเพื่อนก่อนเอาสะพานนี้ และเรียบร้อยครับผมตัวโอ้โห ตัวล้วนๆไม่มีหัวผสมเหมือนจะยังเหลือนะน่าจะเป็นตี้หรือเปล่าเอาเพื่อนล่วง
Double kill.
เฮ้ยหนูใจะเย็น ไอ้หนูใจะเย็นอย่าพึ่งนา ตัวคนเดียวผมหนีนา เฮ้ย มันเหลือสองหรือเปล่าเอามาแล้ว
ขอบคุณนะ
วิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้ โอ้ยตัวสุดท้าย อ้าวหมดตีไปสิ ขออนุญาตย้ายเมืองหน่อยละกันโอ้โหสงครามรถหรือเปล่า เฮ้ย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  ทำอะไรตรงนั้น ไปทำอะไรตรงนั้น เพื่อนใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น คิวฟรีหรือเปล่า คิวฟรีขออนุญาตคิวฟรี ขออนุญาตคิวฟรี เอาขึ้นรถขึ้นรถหนีเหรอไม่ให้หนีไม่ให้หนี หัวเอาหัวไปโดนหัว เฮ้ยเพื่อนล่วง ไอ้เงี้ยหัวแตกไปสิ ก็นั่งรถแล้ววิ่งช้าๆอย่างนี้ก็เรียบร้อย ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
Quadra kill.
คนเอาตายไปหนึ่ง มันไม่ซุปเพื่อนเราน้องเอ้ยเอาล่วงอีก ใจเย็นครับน้อง ใจเย็นครับ มันจะมีอีก โอ้ยเอา เฮ้ย ไม่ตาย บั๊กเหรอ เอาดี เอาเอ้ยเพื่อนคนมาเพื่อนคนมา เอารวมไปหนึ่ง ยังไงนึกว่าไม่โดนลงสองมาดิ มาดิ เฮ้ย ไอ้ก้อนช่วยด้วย เอาไอ้พีศูนย์รูดเพื่อนอยู่ตรงนี้ นะ ฮ่ายังไง เพื่อนช่วยก่อนจะตาย นึกว่าลืมกันไปแล้วโอ้โห
ขอบคุณนะ
ดีนะที่ช่วยทันเกือบตายแต่เพื่อนก็โอ้โหเพื่อนเสียเพื่อนไปสองว่ะ เสียเพื่อนไปสอง เดี๋ยวขออนุญาตไปหาชุบเพื่อนก่อนละกันเด้อ หลังจากที่ชุบเพื่อนมาเรียบร้อยเอ้าเหมือนจะเข้าวงไม่ทันหรือเปล่าเราอุ้ยเย้ยวงโคตรแรง ยามีอยู่ 5-6 กล่องชิวเอาโหชุบมาปุ๊บล่วงหมดสองแล้วว่ะเอาสะพานนั่งไงตรงนั้นนั่งไงตรงนั้น วนไปก่อนสิ วงอย่างแรงอ่ะ เข้าวงได้ไหมวะ ได้อยู่ได้อยู่คิดว่าได้ คิดว่าได้ คิดว่าได้พวกเหล่าเสากรีดพวกเหล่าเสากรีด มาเขาให้โอ้ยมาดินายมีสองล่วงไปหนึ่ง มาอีก แยกเข้าบ้านไปก่อนเฮ้ยชุบเพื่อนเหรอไม่ให้ชุบครับไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบ โอ้ยข้างบนนี่มีสอง ข้างบนเหมือนจะมีสองนะน่าจะชุบกันอะ อะไรวะนี้ไอ้เพื่อนเอ๋ยเพื่อนมีเหรียญไหมน่ะ เพื่อนมีเหรียญไหมน่ะเข้าตู้หน่อย อะไร นอนอะไรตรงนี้ โอ้ยเหลือ13คน13คนเฮ้ย โดน เอาล่วงมาซ้ำเอา ลาดเขาไม่ทันโอ้โห ว่าจะลาดเขาสักหน่อย นี่รถมายังไงเอ่ย อย่ามาตรงนี้ มาตรงนี้ไอ้หนุ่ม เอามาเป้าเขาให้ยิงเขาให้ เป้าไม่ล็อกวะ มีไม่ช้าเหรอวะ ใจเย็นใจเย็น อย่าล่วงนะ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว ยังไง ยังไง เพื่อนยังไงมีเหรียญไหมเนาะ เฮ้ย เฮ้ย มาสิ อ้าวโอ้เพื่อนเอ๋ย พระเจ้ากระสุนก็หมด กระสุนก็หมดอ่ะดีนะที่มี ตู้ช่วยชีวิต 10 คน สุดท้าย โอ้โห โอกาสได้ที่หนึ่งแทบจะไม่มีแล้วแหละตอนเนี้ย ประคองชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย อย่ากระโดดลงมาเนาะ ใจเย็นได้หนุ่ม ใจเย็นได้หนุ่ม เฮ้ย มาแล้วหนึ่ง มันเห็นแวบๆยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย เพื่อนบอก อ้าว เรียบร้อย ยังไง มาดิ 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 ไม่โดน โอ้โห โดนไปดิ โอ้ยมีซ้ายเต็มเลย ขออนุญาตพันยาแป๊บ เดี๋ยวพันยาแป๊บ ปิดเดี๋ยวไปก่อน ยังไงเอ่ย เฮ้ยขึ้นบน จวดมา เจอไอ้จวดหน่อย ไอ้จวดผม ไอ้จวดผม ไอ้อะไอ้จวด ไอ้จวดไม่ช่วยชีวิตเลย โหเรียบร้อย โอ้โหทำภารกิจไม่เสร็จ ก็เกมนี้ไม่ชนะนะ จบไปในอันดับที่4อ่ะ ขอโทษด้วยนะครับทุกคน เอาไว้คลิปหน้าผมจะเอาที่1มาฝากทุกคนนะครับผมไว้เจอกัน คลิปหน้ากัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไปแล้วครับผม บ๊ายบาย